1 2 5และ6และ7และ8ฉีกทางขวาอ่ะถูกเอามา กลับไปที่ลุงหมู เริ่มนะคะเฉียงนะเป็น45องศาเริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ยังถูกต้องกลับไปใหม่ 8 5ถอยขวาฉีกขวาเป็น45องศา2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5และ6นะ7และ8เริ่ม8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 5 6 7 8 3 4 5และ6และ7 8 1 1 2 3 4 5และ6และ7 8 2 1 3 4 8 3 2 3 4และ7และถอย1 2 3 4 5ยกขา7ต่อยเท้า1ช้าช้าช้า5และ6 7และ8 1 2 3ยกขา5 6 7และหน้าเดิม หมุน360องศาเอาใหม่ถอยใหม่ค่ะ ทำหน้าใหม่โอเคถอย1 2 3 4 5ยกขา7 8 1 3 4 7และ8 1 2 3ยกขา5 6 7และ8ใครยังไม่ได้ตรงนี้ เอาใหม่ เอาใหม่ค่ะเอาซอยเท้า ไม่เหนื่อยหรอกนับหน่วย เต้นไม่เหนื่อย
เอาตรงถอยเลยก็ได้ไม่ต้องซอยแล้ว
ถ้าถอยเลยไปนู่นก็ไม่
นี่ไงเนี่ย
อ๋อใช่ใช่ใช่เอาตรงถอยเลย
ไม่ต้องซอยแล้วซอยเยอะ
5 6 7 8 1 2
3 4
5 6 7 8
3 4
5และ6
7และ8
1 2 3 4 5 6 7และ8
1 2
ต่อไปค่ะสุดท้าย1 2 3ยก5และ6 7และจบจบแล้ว
จำได้แล้ว
มีอะไรนะ ไม่ใช่ลอนเด้เหรอ อันนี้เรียกลอนเด้ค่ะสวัยวันใช่ อันนี้คือดอนเด้ เอาใหม่ดิ
ลิ้นเลย ลิ้นเลย
จะโดนดีด ใช่ เรียบร้อย อ่ะเริ่ม 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 90 อ่ะ 5 6 7 8 5 และ 6 และ 7 และมือด้วย กลับหลังหัน ก๊อปปี้
5และ6และ7และ
อย่าเร็ว
1 2
เจ๊แป๋วมา มาสวายว่อนกัน 5 6 7 ซอยเท้า
1 2 3 4
5 และ 6 7 และ 8 1 2 3 ยก
มีสวายวอดด้วยเหรอ
5 6 7 และ 8 1 2 3 ยก 5 และ 6 สวายวอน
ดีค่ะพี่
ไล่ใช่ไหมคะกลับหลังหัน
สีดีใจ
รอบแรกจะหมุน360 รอบหลังจะปี้เยอะ
มีสวายวอดไหมคะ
มีค่ะมาเลยค่ะมา ไปอยู่ข้างหน้าเลยไปอยู่ข้างหน้าเลยวัน มุมเนี้ยมุมกล้องเนี่ยมุมกล้องเนี่ยมุมกล้องต้องเป็นไอหยก ได้ ไม่ได้ไม่ได้พี่แบบมาเลย นี่แหละถูกแล้ว วันนี้แต่งตัวสวย อ่ะ เดี๋ยวเต้น4ทิศนะคะแล้วครูเพนจะเปิดเพลงแล้วต่อยาวเลยนะคะ อ่ะ ยังต่อไม่ได้สิเพราะยังไม่ได้ให้ลืมไปแล้ว เอานี้ก่อนก็ได้ 5 6 7 8 1 2 3 4
อะไร
ครูนับก็เลยตาม ครูลืมเปิดกล้อง เปล่า ยังไม่เปิดเพลงเตรียมกล้องไว้ก่อนไง ทำไมอ่ะพอครูเดินเธอจะเดินด้วยเหรอ ถ้าครูหายใจนะเธอจะต้องหายใจด้วย สี่ทิศเท่านี้แหละ เต้นไปนะคะเดี๋ยวขอถ่ายสี่ทิศโดยไม่ต้องตั้งท่า 5 6 7 8
1 2 5และ6และ7และ8 1 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2
อ่ะหยุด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 
มันนับถึง8ยังนับ
รู้อะไร
6และ6และ
แล้วหกแล้วหกแล้วนี่อะไรก็ไม่รู้
ตกเลข
อ่ะ 5 6 7 8 1 2 3 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 และ 6 และ 7 และ 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 ยกขาแต่ 1 2 5และ6 7และ8
1 2
นับช้าๆค่ะเพลงมันช้าเรายังวอร์มอยู่เลย
และ8 1ให้เรามาอยู่ข้างหน้า4 5และ6 7และ8
โอเค เดี๋ยวขออีก3ทิศนะคะ ขอเวลาเปิดวิดีโอ
ขอเวลาให้ใครมาดู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเต้นให้พี่แป๋ว พี่แป๋วเต้นซ้อมไปก่อนเดี๋ยวพอเอาหนูให้พี่แป๋วไปอยู่ที่อื่น
โอเค
นู่นน่ะ นู่นน่ะ เดี๋ยวให้ลงสนาม อันนี้หนูหลอกให้พี่แป๋วอยู่ตรงนี้5 6 7 8 1 2 3 4 5และ6และ7และ8อย่าเร็ว1 2 3 4
6 7และ8
1 2
3 4 5และ6และ7และ8 1 2 3 4 5 6 7 8 1
นับดังได้ค่ะแต่ขอช้า
7 8 1
สวัสดีจ้า
4 5และ6
ต้องมายิ้มเลยมาเต้นกับหนูเลย
4 7และ8 1 2 3 4 5และ6 7และ8
ทิศนี้เหรอคะ ทิศนี้เริ่มค่ะน้องลีไม่ใช่น้องลีน้องพัชรี5 6 7 8 1 2 3มืออย่ายื้อห้อย
5และ6และ7และ
1 2 3กลับหลัง7ก๊อปปี้1 2 3 4
5และ6และ7
9เตะ9เตะกลับหลัง7ถอย1 2 3เปลี่ยนทิศ ถอยเท้า3 4ช้าช้าช้า
1 5 6 7
เดี๋ยวขออีกทีนึงอย่าเพิ่งลาตี ลาตีมีรูปลาตีนะทีนี้มีคนขอ4ทิศ5 6 7พี่แป๋วขาหนึ่งกับขาเดียวกันขาขวาหนึ่งโอเค
4
พี่แป๋วทำอย่างเงี้ย
และ
5 6 7 8 1 2 3 4 5และ6และ7และ8 9เตะ9เตะกับหลังหัน5และ6และ7ทำไมหันไปนั่นน่ะ ทำไมหันไปนั่นน่ะ
กลับหลังหันไง
ไม่ใช่ฝั่งโน้นน่ะเขาหันไปเสาธงกันหมดเลยอ่ะ
กลับหลังหันไงคะอยู่ทางนี้
กลับหลังหันค่ะ180 องศาค่ะหันหน้ามา กลับหลังหันก็ต้องไปเวทีค่ะ กลับหลังหันไม่ใช่ไปเสาธง5 6 7 8 1 2 3 4 5และ6และ7และ8 1 3 4กลับหลังหัน7ก๊อปปี้1 5และ6และ7และ8นับด้วยจะงง5 6 7ถอย1 2 3 4เสาธง7 8 1 3 4 5และ6 7และ8 1 3ยก เสาธง1 2 3 4 5และ6 จบแล้วเปิดเพลง
7และ8 กินมะม่วงเยอะไปกินมะม่วงเยอะ
เอาฝั่งนี้ยังไม่ได้ถ่ายอ่ะ ให้ครบ4ทิศค่ะ ไม่ครูถ่ายแต่ไม่มีครูค่ะ ก็ท่านี้ เรื่องยาว ของครูถ่ายอะไรไม่สวยถ่ายบิงซูสวยอย่างเดียว สังเกตสิ ถ่ายอย่างอื่นไม่สวยเลย ถ่ายของกินสวยมาก ต่อไปนะคะ พอเราวอร์มเสร็จจะติดต่อกัน10 นาที ทีนี้คุณเพนจะ เต้นอันนี้เสร็จแล้วค่อยซ้อมได้ไหมหรือจะต่อเลย ซ้อม3เพลงรวดไง แล้วแต่สมาชิกค่ะ แต่หมายถึงว่า10 นาทีนี้ต้องไม่ออกเลยนะ ไม่ออกจากวง ห้ามออกจากตรงนี้ ทั้งเบิ่งทั้งมองนะคะเพลงเดียว เดี๋ยวขัดขา เดี๋ยวขัดขา เตรียมนะคะ เสียงดังไป5 6 7 8 1 2 3 4 5
มองมองมอง มองอีสานบ่เบิ่ง พ่อหนุ่มตาใสต้องคิดอะไรจังได้ทั้งเบิ่งทั้งมอง
5 6 7 แตะ1 2 3 4 5และ
สิไรมองได้มองดีถามแน่คุณพี่ทั้งเบิงทั้งจ้องมาคอยมองได้แก้มขวาแก้มซ้ายจังได้เฝ้ามองแขนขาหน้าตาหรือน้อง
1 2 3 4
หน้าผากหรือว่าหน้าท้องเป็นหยังมักมองแต่บ่เว้าบ่จา
1 2 3 4 5 6 7และแตะ1
เบิ่งหลายคอยอายเด้พี่คันเว้าอี
5 และ 6
ก็เว้าออกมา
1 2 3 4 5 และ
เบิ่งโดนดูตามลูกตา เดี๋ยวฮอดเวลาคนอื่นมาขอสิมาเสียดายเด้อพี
5และ6 และ7
่
8 1 2 3 4
มอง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 อีสานว่าเบิ่งพ่อหนุ่มตาใส
9แตะ กลับหลังหัน ถอย
ต้องคิดอะไรจังได้ทั้งเบิ่งทั้งมอง
5 6 7 8 1 2 3 4
เบิ่งและมองเจ้าเมื่อเช้าหอดเพลจนบ่ายจนเย็นเป็นอยู่จังสีบ่เว้า
2 3 4 5 6 7และ 8
บ่จาเป็นอ้ายเป่ามาเบิ่งอยู่เป็นปี
5 และ
มักหลายชอบหลายจังสี
6เริ่มใหม่1 2 3 4 5 และ
หรือว่าเป็นใบคุณพี่สงสัยจังสีมีแต่มองแต่เบิ่ง
1 5และ1
ข่อยนี่ก็พอมีใจแต่เป็นหยังอายตั้งใจบ่ถึงหรืออายละโสดเพียงเพิง
2 5และ 6 และ 7 และ 8
ใจนี่ละบ่แม่นอีเกิงได้มือกระถึงอย่ามัวแต่เบิ่งแต่
3 4 5
มอง
1 2 3 4
มอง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 อีสานว่าเบิ่ง
5 6 7 และ9แตะ
พ่อหนุ่มตาใส ต้องคิดอะไรจังได้ทั้งเบิ่งทั้ง
5 และ6ซ้าย
มอ ง
1 2 3 4 5 1